ลื่อนไหวของคลื่น
ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วเราได้
เราได้ T U Q A N
ถูกค่ะ
ถูกคะ
นะครับพี่ๆชาว YouTube ทั้งหลาย เรามาช่วยกันลุ้นครับว่าที่ผมสั่งมาจะมีอะไรบ้าง ออกมาดี นะครับลุ้นกันผมมารู้แล้วละ ปิดอะไรมาแต่เอามาลงให้ พี่ๆดู เพราะเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ เปิดพระลุ้นเท่าไหร่ เพราะลุ้นแล้วมันไม่ค่อยโดน อันนี้เป็นแหวนรุ่น รวยชนะจนหลวงปู่จือนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ เนื้อไทเทนะครับผม ตอนดูนึกว่าลงยาไทเทเนี่ย หน้ากากหรือเปล่า อันนี้เป็น เหรียญพุทธคุณหลวงปู่อิ่มนะครับ เลขหนึ่ง นี่นะครับ เนื้ออัปปากาซาติน เลขหนึ่ง เขาว่างั้นนะ หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ส่วนอันนี้เป็นพระปิตา ไม่ทราบที่ ปิดมา อันนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับอันนี้ได้แถมมา หลวงพ่อพัด รุ่นพยัคฆ์คู่บารมี